สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For นะฮะช่องที่สุ่มสกิน ROV เร็วที่สุดในประเทศไทยนะครับ วันนี้นะเปิดเกมที่เรารักมานะพบกับกิจกรรมใหม่ฮะนักชกมวยไทย Raz นะฮะเพียง 899 นะแล้วก็เนี่ยเมื่อกี้เปิดเข้าไปดูฮะพิเศษคือเพิ่มอีกแค่ 50 นะแต่จริงๆคือมันเอามาขาย 99 คูปองนะคือชิ้นส่วนประกอบสกินใหม่นะครับเป็นกุนขแมร์นิดหนึ่งนะเป็นแบบหมัดเรืองแสงทุกคนมันสวยก็เลยอยากรีวิวให้ดูนะครับก่อนไปรับชมยังไงฝากร้านเติมเกมก็คือร้านของผมเองฮะผมและแฟนเติมเองนะครับไม่มีแอดมินอื่นๆใดนะโอเคก็คือทักไปที่เพจ Facebook Gor Or For นะครับมีแค่2ราคานะคือ480 บาทเนี่ยจะได้620คูปองนะครับ960 บาทจะได้ 1,240 คูปองแต่วันนี้ถึงสิ้นเดือนครับมีโปรสำหรับ Subscriber นะเพียงคุณส่งรูป Capture หน้าโปรไฟล์ฮะว่าคุณ Subscribe ช่องผมเรียบร้อยแล้วแพ็ค960 ก็จะเหลือ 955 เชียวละไปโดนกันได้ครับโอเค เดี๋ยวนี้ผมจะแบ่งเป็น2 part นะฮะ1ก็คือจะรีวิวตัว ชิ้นส่วนฮีโร่ใหม่ที่มันมากับ Raz Muay Thai นะ ก็คือไปซื้อในร้านค้าได้เลย 99 คูปองซึ่งผมซื้อไปเรียบร้อยนะ ในนี้มันก็จะเป็นแบบลายแบบเหมือนสักๆนิดนึงนะโอ้โหเรืองแสงนะ เขียวๆฮะนี่ ส่วนซีนเปิดตัวก็เหมือนเดิมนะนี่เป็นแบบหมัดเขียวๆนะ ไปดูกันเลยทุกคนผมว่าสวย very good ใช้ได้ไปอัปเกรดให้ดูฮะคือเสียงไม่ใช่เสียงนี่สีของการต่อยอ่ะถ้าปกติสกินมวยไทยมันจะเป็นแบบสีทองนะฮะอันนี้มันมีสีเขียวๆปนมานิดนึงนะ เนี่ยเปลี่ยน เอฟเฟกต์ของการชกนะโมเดลก็เปลี่ยนครับมันเรืองแสงค่อนข้างสวยนะเสียงยังแหบขออภัยด้วยนะครับ นี่มี ความยกนะฮะแล้วมีแบบ มันก็เหมือนเดิมแหละเป็นสิงโตแต่ว่าเป็นแบบสีเขียวนะครับ นี่ ไปไถฮะ เดี๋ยวให้ดูท่าไถชัดๆนะ เนี่ยมันมีความอมเขียวนิดนึงนะตามไอชิ้นส่วนที่มันมานะครับทาวาร์ปดูสิไป
แทงเขานี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า
มันไอแค่ชิ้นส่วนนี้นะผมว่ามันทำให้สกินนี้กลับมาน่าเล่นเลยนะครับโอเค อ่ะประมาณนี้นะฮะโอเคเดี๋ยว part ต่อไปจะเป็นผมจะลองเอา ID รองนะฮะมาเปิดกล่องสุ่มที่มันเป็นแพ็คขายนะครับ โอเคนะครับก็คือตัดกลับมาใน part ของการสุ่มสกินนะเห็นไหมมันจะมีแพ็คราคา 49 นะครับ ได้ทั้ง skin Raz Muay Thai แล้วก็ได้ชิ้นส่วนอันใหม่ของเราด้วยนะครับ แพ็กเกจจัดเต็มฮะ แล้วก็อันที่ 2 ก็คือถ้าใครแบบมี Raz Muay Thai อยู่แล้วก็อยากได้แค่ส่วนประกอบนะ ก็ 99 คูปองไปนะครับ ส่วนผมวันนี้คืออยากได้ Raz Muay Thai ในราคา 59 คูปองนะ 59 เนี่ยมันจะมีกล่องนี้อยู่ข้างใน 10 กล่องนะครับ เดี๋ยวจะสุ่มให้ดู rate ของมันคือได้ skin 0.03% ฮัลโหลฮัลโหลนะ โอเค แล้วก็จะมีส่วนประกอบ skin 2%นะ อ่ะ ได้สักอันนี้ก็ยังโอเคนะทุกคน อ่ะ เปิดให้ทุกคนดูขนาดนี้นะ ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ก็ให้กันด้วยนะ เดี๋ยวขอเปิดทีละ 5 กล่องนะครับ โอเค ไป ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไหมทุกคน ทุกคนจะไม่ได้ลุ้นการรับพลังของผมนะ Let's go รับพลังแล้วไปเลย ทุกคนจะได้รู้ว่าควรเปิดไหม 5 กล่องแรกแตกครับผม ไป 5 กล่องที่ 2 นะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก การฝึกฝนก็คือการต่อสู้ การต่อสู้ก็คือการฝึกฝน อ้าว ไม่ได้ skin เหรอ เฮ้ โอเคฮะ ทุกคนก็หมดนะครับกับการรีวิวมวยวันนี้นะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะ แต่ถ้าใครอยากมาเล่นกับผมนะครับ พรุ่งนี้วันพุธนะ คืนวันพุธ ผมจะมีไลฟ์นะครับ แต่ว่าไม่รู้เสียงจะไหวไหมนะ แต่พยายามจะ project เสียงเพื่อให้ไหวนะครับ เพราะว่าตามนัดนะ ไม่อยากผิดคำสัญญานะคะ กิ้วกิ้วโอเคครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ